ลานทุงอีสานยามค่ำคืน จุดที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ ซุ้มโคมไฟใยแมงมุม นะเราเรียกว่า โคมโคมไฟหมวกนะเรานำใยแมงมุม ตุงใยแมงมุมมาประกอบกับหมวกนี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราปรับแสง ปรับแสงให้มืดเพื่อที่จะได้เห็น ตุงใยแมงมุมแล้วก็โคมไฟใยแมงมุมที่ชัดเจนขึ้น เราจะเรียงตามวันเลยนะครับ สีประจำวันเกิดเลย อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ และเสาร์ นะครับ อันนี้ให้เห็นแบบ ชัดๆนะ สีแบบสดๆ อ่า นี่สว่างแล้ว อันนี้สว่าง นี่ก็จะเป็นทางเดิน ข้างล่างนี่เป็นหญ้าแดงเม็กซิกัน แล้วก็หญ้าขาวน้ำพุนะครับ นำมาปลูกเพียงแค่ สองถึงสาม อาทิตย์ก็ออกดอกแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยก็จะติดง่ายหน่อยนะครับ อันนี้คือบริเวณ ซุ้ม โคมไฟหรือว่าอุโมงค์โคมไฟใยแมงมุม นะครับ พอเราเดินไปฝั่งนู้นเราจะเห็นเป็นทาง ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งที่สามารถเดินจากทิศเหนือ เข้ามานะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูฝั่งนี้ อันนี้คือ กระท่อมหรือว่าที่ ที่นี่ก็จะเรียกว่าเถียงนานะครับเถียงนาก็ เป็นเถียงนาหลังใหม่นะครับทำแบบมาตรฐานเลย แต่ว่ายังคงความเป็นเถียงนาแบบบ้านๆนะ มุงหญ้าไพรแล้วก็ประดับไปด้วย ตุงใยแมงมุม น้อยใหญ่นะครับแล้วก็ปูด้วยหญ้าเทียมเพิ่ม สีเขียวให้กับพื้นที่นี่นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นโคมไฟที่สานจากไม้ไม้ไผ่นะครับเป็นฝีมือของโยมที่ที่นี่เองนะครับสาน เราก็มาทำเป็น โคมไฟนะครับ นี่ครับ ส่วนทางนี้จะเป็นซุ้มเดิมที่เราทำไว้ก็คือเป็น ทางเข้าลานทุงอีสาน นะครับเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นกำแพงไม้ไผ่แล้วก็ มาปรับใหม่ตรงนี้เป็นลานทุงอีสานตอนคืนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าแสงจากด้านหลังมันทำให้สะท้อน อ่านี่เห็นละลานทุงอีสาน ที่เห็น เด็กๆเดินลงมานั้นก็จะเป็นทางขึ้น ทางขึ้นหอทุงนะครับหอทุงมีทั้งหมดสามชั้นอันนี้ชั้นหนึ่ง สองแล้วก็ สามนะครับ แต่ละชั้นนี่ก็ ชั้นล่างนี่เพิ่งจะ เอาออกนะครับเมื่อก่อนเป็นร้านกาแฟ นะครับเป็นร้านกาแฟแล้วก็เอาออกเนื่องจากว่าไม้ไผ่มันเกิดการ ผุหรือว่ามีมอดเจาะนะครับ เราก็เลยเอาออกเปลี่ยนร้านใหม่ นะครับ ส่วนอันนี้คือชั้นที่สองก็จะประดับไปด้วยตุงใยแมงมุม ทั้งแบบสั้นแบบยาวทั้งเล็กทั้งใหญ่ แล้วก็เนี่ยครับจะเป็น โคมไฟจากไม้ไผ่สานอีกแล้วนะครับ เป็นซุ้มเล็กๆที่ชาวบ้านสาน เป็นฝีมือของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ ชั้นที่สามนะครับ ก็จะเป็น โคมไฟใยแมงมุมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ประดับไปด้วยตุงใยแมงมุม แบบยาว ประกอบเข้ากับหวดนึ่งข้าวบ้านเราเนี่ยนะครับ ทั้งหมดมีสามชั้นด้วยกัน ใจกลางเป็นต้นมะขามนะครับ อ่าทีนี้เราจะเห็นทางโน้น ที่เป็นหน้าต่างนั่นก็คือเป็น จุด ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นซุ้มหน้าต่างแล้วก็ มีจักรยานอยู่ด้านหน้าให้คนได้ถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราจะเดินมา อันนี้พาชมรอบนอกเราจะไม่เดินเข้าไปข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ก็คือร้าน กาแฟบุญนะครับ ร้านใหม่ที่เราจะเปิดทำการในวัน ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนก็คือถ้าถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้บันทึกไว้คือ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ พรุ่งนี้ ยี่สิบหก มิถุนาก็จะเป็นวันเปิด ร้านกาแฟบุญหรือว่า cafe ดอกสะแบง เนื่องจากว่าที่นี่ก็คือบ้านโนนสะแบง เราก็ใช้ชื่อว่า อ่าดอกสะแบงเป็นชื่อร้านก็คือ cafe ดอกสะแบงนั่นเอง นะครับ อันนี้เป็น ฝีมือจากโยมที่บ้านนี่แหละครับ มาช่วยกัน นะครับ ไม่เอาค่าแรง เราก็ซื้อแค่อุปกรณ์มาทำใหม่ ซึ่งเราเราย้ายจาก เราย้ายจากตรงนี้นะครับ ใต้ต้นมะขามมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ให้ได้มาตรฐานเพิ่มมากยิ่งขึ้น นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นร้านใหม่ของ cafe ดอกสะแบง นะครับ เป็นร้านกาแฟบุญของทางวัด นะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่เนี่ยนะครับ วัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบงนะครับ ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัด มหาสารคามนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศลานทุ่งอีสานยามค่ำคืน แล้วก็ บรรยากาศร้านคาเฟ่ใหม่ นะครับ มาถ่ายให้ดูนี่ ปรับแสงให้สว่าง เราก็จะนำ ต้นไม้พันไม้ชนิดต่างๆมา ลงไว้ที่ลานทุงแห่งนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความ เป็นธรรมชาติแล้วก็ให้ น่ามานั่งพักผ่อนนะครับ ยังไงก็คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะอัปเดตคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สองคน
สามอะไรเป็นระยะห่าง
แม่นั่งค้างอยู่กับบ่ให้เลขให้เบอร์เนาะ
เอาว่าลูกที่ล่ะ ไป